จัดไฟสไตล์ติวเตอร์ในงบไม่เกิน สองหมื่น บาท ทำยังไงมาดูกันครับ ในฉากนี้ประกอบไปด้วยไฟทั้งหมด สี่ ตัว ใช้เป็นไฟแสงนุ่ม สอง ตัว และไฟแสงแข็ง สอง ตัวครับ ไฟตัวแรกคือ key light หรือแสงหลักใช้เป็นไฟกำลัง สองร้อย วัตต์ต่อกับตัวกรองแสง Octa softbox แบบไม่ติด grid วางไฟไว้ด้านหน้าเฉียง สี่สิบห้า องศาเข้าหาตัวแบบวางสูงเหนือศีรษะก้มกดลงมานิดนึง เปิดเป็นแสงสีขาว ห้าพันหกร้อย เค และความสว่างที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะให้แสงสว่างหลักกับตัวแบบและกระจายกว้างไปทั่วทั้งฉากครับ ไฟตัวที่สองคือ fill light วางไว้ด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่งจาก key light วางสูงเหนือศีรษะก้มกดลงมาเหมือนกัน ใช้เป็นไฟ สองร้อย วัตต์ตัวเดียวกับ key light เลย เปิดเป็นแสงสีขาว ห้าพันหกร้อย เค ความสว่างที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อกับตัวกรองแสง quad softbox ทรงสี่เหลี่ยมครับ ทำหน้าที่ในการลบเงาบนใบหน้าอีกฝั่งหนึ่งจาก key light ครับไฟตัวที่ สาม ทำหน้าที่เป็น background light ใช้เป็นไฟแสงแข็งรุ่น วาย บี ห้าสิบ อาร์ จี บี เปิดเป็นแสงสีฟ้าฟ้าวางไว้ข้างหลังด้านขวาของฉากและส่องไปที่ background เพื่อสร้างบรรยากาศให้กับฉากหลังครับ ไฟตัวที่ สี่ ใช้เป็นรุ่น แอล อี ดี สามสี่ศูนย์ Pro เปิดเป็นอุณหภูมิ สามพันหกร้อย เค เป็นสีส้มๆนวลๆ วางไว้ด้านหลังตัวแบบส่องเข้าไปที่กลางฉากเลย เพื่อสร้างบรรยากาศและสีที่ตัดกันกับแสงสีฟ้า ให้ฉากฉากนี้มีความน่าสนใจและมีความลึกมากยิ่งขึ้นครับ ทั้งฉากนี้ใช้ไฟทั้งหมด สี่ ตัวเพื่อให้ได้แสงเงาและภาพเหมือนกับที่เห็นในฉากฉากนี้เลยครับ